สวัสดีครับทุกคนพบกับจีโน่อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับจีโน่จะพามาทำอะไร มาดูกัน นี่เลย แต่แดน ทุเรียน เห็นไหมแน่นอนครับ ว่าวันนี้จะพามาปอกทุเรียน อย่าหาทำอีกแล้ว มาดูดีกว่าว่าจีโน่ปอกทุเรียนรอดไหม เห็นไหมเนี่ย กดหน่อย นี่คือการปอกทุเรียนครั้งแรกนะครับผม ต้องแบบว่ามีผ้าจับหน่อยไหม ถุงมือก็ได้ไหม ผมบอกว่าต้องตัดหัวตัดท้ายนะ โอ้ ขายขำอีกแล้วขายขำอีกแล้ว แม่ต้องตัดหัวตัดท้ายก่อนเหรอ
มันโผล่มานิดนึงอ่ะตายแล้ว ไม่ต้องตัดเยอะเลย นนท์เอาจานไอ้ถาดกลมๆให้หน่อยพลาสติก คาบักนั่นเลยลูก
โอ้ย มันแบบว่า <laughs> มันอาจจะแบบว่ายังไม่ขาด อ๋อ มันต้องต้องแบบผ่าออกให้หมดก่อนไหม ออกมาแล้ว ทุกคนดูนี่ ออกมาแล้ว เขาถึงบอกไงว่าซื้อทุเรียนอ่ะ ก็คือควรซื้อแบบที่เขาปอก อย่าหาทำมาปอกแบบนี้ ทุเรียนนี้เป็นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ ทุเรียนศรีสะเกษนะครับ ส่งตรงจากจังหวัดศรีสะเกษเลย อี เอ็ม เอส มาส่งถึงหน้าบ้านเลยจ้า โอ้จะเอาออกมาไหมเนี่ย เหมือนมันยังแข็งแข็งอยู่เลยเหมือนยังไม่สุกเลยอะครับ หรืออาจจะชอบกินแบบว่า กรอบกรอบก็ได้เนาะ โอ้ย มันออกมาทีละชิ้นแบบนี้วะ ทุเรียนมันแข็งทุกคน คือใครมันเป็นมนุษย์คนแรกมาที่ ค้นพบว่าทุเรียนกินได้ มันแข็งจริงๆอ่ะ แข็งแบบว่ามันยังไม่หลุดออกจากกันเลย แปลกมากทำไมมันไม่ออกเนาะ โอ้ มันมันแบบ มันยังไม่สุกแบบ นิ่มอ่ะมันสุกแบบมันแบบกรอบๆอ่ะดูดิ พอว่าแกะมามันก็แข็งไปหมดเลย เนี่ย ฝีมือการแกะ ชิมหน่อย มันกรอบๆหวานหวาน ทีนี้จะเอาไงกับชีวิตต่อแล้วเนี่ย นี่ลูกนี้แกะสวย แกะสวย สวยไหมสวยไหมสวยไหม โหนี่แกะสวย คือนี้มันแบบคิดว่ามันยังไม่สุกแบบ นิ่มอ่ะมันก็เลยแบบแกะยากกว่านี้ โหเจอของหินตั้งแต่แรกเลยนะครั้งแรกเลย แต่ว่ากินแบบนี้อร่อยนะทุกคนมันไม่ค่อยมีกลิ่นแล้วก็ยังกรอบยังหวาน <laughs> แยกส่วนแล้ว <laughs> แยกส่วนแล้วเนี่ย ไม่ยิ่งสวยอยู่เลย โอ้ย ขำ <laughs> ขายขำนะตรงเนี้ย ปอกทุเรียนขายขำไปหนึ่ง <laughs> เขาบอกว่ากินทุเรียนแล้วแบบเวลาเหม็นปากให้เอาแบบเปลือกทุเรียนเนี้ยใส่น้ำตรงเนี้ยแล้วก็แบบ เอาน้ำตรงเปลือกทุเรียนล้างปากเขาเขาบอกว่าโดยธรรมชาติแล้วอ่ะทุเรียนที่ยังไม่มีกลิ่นเพราะว่ามันมีสารของเปลือกเคลือบอยู่ มันก็เลยทำให้ไม่มีกลิ่น อันนี้คือเหมือนเคยได้ยินแบบนี้มาแต่ไม่รู้ว่าจริงไหมเพราะว่าไม่เคยลอง เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีแบบน้ำยาบ้วนปากเนาะเหม็นปากก็แปรงฟันใหม่ได้อะไรอย่างนี้ แต่แน่นอนครับทุเรียนเนี้ยไม่ค่อยเหม็นนะที่เรากินมาลูกหนึ่งละเมื่อคืนแม่ปอกไว้ให้ ก็ไม่ค่อยเหม็น ไม่ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยกลิ่นแรงเออไม่เหมือนชะนีอะไรอย่างเงี้ยที่แบบกลิ่นมันแรง แต่ทุเรียนนี้ก็ อร่อยนะ ทุเรียนภูเขาไฟเอ้ย เราจะมาทำการแกะอีกรอบนึงนะครับทุกคน แงะ ดูสิแล้วก็แขนเราแค่เนี้ย <laughs> แล้วก็แงะทุเรียนอ่ะ โหแข็งว่ะ สวยสวยครับสวย สวยครับสวย เดี๋ยวตัดเลือดอีกแป๊บนึง สวยครับสวย ไปแกะออกมาแล้วอีก สวยไหม สุดยอด ใช่ทุเรียนมันแบบแข็งแบบเป็นกรอบๆอ่ะ มันปอกมากเลยดูดิ มันกรอบๆกรอบๆไม่ค่อยมีกลิ่นเนาะ เนี่ยน่าจะทิ้งไว้อีกสักวันหนึ่งอ่ะ เราค่อยมาแกะ พูสุดท้ายแล้วครับ
เนี่ยกรอบไปหมดเลย
อันนี้ครับ ทุเรียนภูเขาไฟ อร่อยนะแบบว่าหอม หอมแบบไม่มีไม่ไม่ไม่เหม็นกลิ่นทุเรียนมากหอมอร่อยแล้วก็แบบ กลิ่นไม่แรงอันนี้คือกินตอนที่แบบไม่ได้เละนะกินแบบตอนกรอบๆจะบอกว่า มีอีกลูกหนึ่ง แต่ก็คงจะแบบ แกะพอเท่านี้ก่อนให้ดูลูกหนึ่งโอ้โหใช้เวลาแกะก็คือ ยี่สิบนาทีแล้วครับลูกเนี้ย เอาเป็นว่าขอบคุณนะครับที่ติดตาม รับชมการแกะทุเรียนครั้งแรกของจีโน่นะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลย ทุเรียนลูกนี้ค่อนข้างแบบว่ายังไม่สุกเต็มที่นะ แต่กินแบบนี้อร่อยนะทุกคน กินแบบนี้อร่อยจริงๆถ้าเกิดใครซื้อทุเรียนลองกินแบบว่ากรอบๆดูนะมันจะแบบอร่อยแล้วว่าอร่อยมันก็อีกสไตล์นึงเนาะบางคนก็ชอบแบบเละๆบางคนก็ไม่ชอบแต่จีโน่ชอบแบบนี้กำลังดีครับผม นี่ โอเคครับ วันนี้ก็ คลิปก็มีเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากแค่แกะทุเรียนให้ดูเนาะ พูดเลยว่าอย่าหาทำถ้าแกะไม่เป็นก็คือซื้อไอ้ที่เขาแกะแล้วเถอะ เชื่อจีโน่ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย